bơm ừ, xoay bơm đuốc mưa xói mึงดู mึงหั่น นี่เออจังได๋ đi miền จังได๋ล่ะอื้อตะวัน มาเดี๋ยวจะค้ำมึงดูเฮ้ๆๆฮะจะภาพตัเชียฮะโอ้กาลีกาลีบ่เบิกอเบ้นหนาคิ เอาไปนะาเอไปลองอ่าต่อมาละกินยังดาเลยมด้น่แลตุ้มยอนมาต้ตมนยอนมันยังมันมาเนีีแล้วจเบิดก่อนเลยมันจะเบิดก่อนเลยเอาหาใไวเอาเอมึงดู rạc oh. à, đấy. Chị đấy nhỉ uh -huh. <laughs> <laughs> đấy. ai đấy hai